อ่าจากเมื่อกี้นะฮะที่ผมตีต้นสักเมื่อกี้นะฮะ พอขี่รถมาหน่อยนึงมันมีบินเข้าไปอีกมุมนึงนะครับ เข้าไปในเนี้ยนะฮะ บินไปบินมาเลยนะครับแต่กล้องมันจับไม่ได้นะฮะ บินไปมุมนี้ครับผมเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะฮะ ตามมาจ้าจนได้นะครับ ใหม่ว่าไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวไปดูรังโน้นก่อนนะมันมีออกอีกรังนะครับ เดี๋ยวรังนี้มาดูที่หลังนะ ไม่ได้บินมาที่เดียวซะแล้วนะครับมันแยกนะฮะ บินมาทางเดียวกันแต่แยกแยกไปคนละรังนะครับ เมื่อกี้ออกตรงนี้หลีนะครับข้างหน้าเนี่ยนะ บินออกมานี่รังนึงแล้วก็แยกออกมานี่รังนึงนะฮะ ลุ้นครับผม หารังใหญ่ๆนะครับ รกนะฮะ มุมโน้นผมก็ต้องมีผึ้งนะฮะเพราะว่าผมตีประจำนะฮะ แต่มันรกนะฮะ ลุ้นครับผม ตรงไหนเอ่ย เห็นกระจายอยู่ตรงนี้นะครับตัวนะครับ ผมต้องมองข้างบนด้วยนะฮะ ยังไม่เจอนะครับ บินมาจริงๆนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สุดยอดของการบินนะมันบินไม่ได้บินเข้าขึ้นบนยอดสักซะแล้วนะฮะมันบิน บินเนี่ยครับลอดไปอย่างนี้นะฮะ เสียงฮะเสียงสำคัญนะครับ เราต้องยืนนิ่งนะฮะฟังเสียงมันนะครับ อันนี้ไม่ได้โม้นะฮะเรื่องจริงนะครับผม บินผ่านผมไปนี่นะฮะจากจุดเข้ามานะครับ ลุ้นครับผม ตรงไหนเอ่ย ที่หยุดนิ่งฟังเสียงนะฮะ เทคนิคทักษะต่างๆใช้หมดเลยนะ ฟังทั้งเสียงแหงนข้างข้างล่างนะ อ่า นี่นะครับ ที่ผมว่ามอดมาแล้วก็มามาลงหลังเนี่ยนะฮะ ดูนะครับ มองยากครับผม ขึ้นมาจากตรงนี้นะฮะ โอ้โหคันนี้ระเบิดเลยนะฮะ อ่า ดูนะครับ เห็นไหมฮะ อ่า นั่นนะนั่นนะครับ สังเกตนะฮะ หน้าจอนะครับ ลุ้นฮะ ยาวเป็นปิกอัพใช่ไหมครับ ทางไหนเอ่ย นี่ครับผมขึ้นนี่ฮะ หลังนี้สุดยอดมากเลยนะครับตามนะฮะ <laughs> โอ้โหเห็นแล้วครับผม เมตรกว่านะ ผึ้งหมกอย่างนี้เองนะครับผม โอ้โหเกาะกระต้นสักตั้งๆนะครับผม นู่นเลยครับ ทำครบเข้าไปครับ มันจะบินตรงตลอดนะขอให้เราจับจุดให้ด้วยให้ได้นะครับ ตามผึ้งไม่ยากครับผม ฟังทั้งเสียงมองทั้งตานะ <laughs> ทั้งหูทั้งตานะครับผม เหนื่อยนะวันนี้เหนื่อยหน่อยนะครับแต่ก็คุ้มนะทำครบฮะ โอ้โหไม่ทันนะฮะ <laughs> เหมือนแตกนะครับแตกจะมาต่อยนะฮะก็เลยต้องบุกเข้ามาเป่าควันใส่ก่อนนะขี้ผงเยอะนะ เพราะว่า ผมลุยนะครับ เนี่ยนะครับผมต้องรีบเข้ามาเลยนะ น้ำมีสักถ้าแถบโน้นมีก็ประมาณเกือบขวดหรือขวดนะฮะมันฝ่อเยอะนะฮะ ผึ้งเกาะหมกนะครับไม่ค่อยออกหากินนะฮะ ใหญ่นะครับ กกยูคานะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวขอตัดนะครับผม ปล่อยไว้เที่ยวนะฮะ อันนี้มาครับผม จับทีเรื่อยครับผมผมนะฮะแต่ก็ปลอดภัยนะการไฟป่าครับ จับดีกว่าลุกนะฮะ จับ อยู่เรื่อยครับเก็บผมนะฮะแต่ก็ปลอดภัยนะกันไฟป่าครับ กลับดีกว่าลุกนะฮะ อันนี้ตัดเกสรออกนะฮะ อ่าเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวขอแต่งตัวก่อนนะครับตัวอ่อนนะฮะเกสรนะฮะน้ำ น้ำไม่ work นะครับวันนี้นะครับ ทั้งหมดก็ได้สักขวดครึ่ง <laughs> นะครับแต่เป็นก้อนผม ผมไม่คั้นนะฮะ น้ำมันไม่ไหลออกก็ไม่คั้นนะครับ อ่าอันนี้ปล่อยไว้นะฮะ เผื่ออยู่นะครับ ไปกันฮะ ขอแต่งตัวอ่อนผึ้งแล้วก็ ดูไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดไม่เจอก็กลับนะฮะอ่าย้อนมาดูอีกทีหนึ่งนะฮะย้อนมาดูอีกทีนะครับ ผิงแดดสองชักใยจะเล่นผมนะฮะ มีรังครับผมเดี๋ยวผมจะเขย่านะ ที่ผมว่ามีรังเพราะผมสังเกตตรงนี้ด้วยนะฮะ รอยมันแตะคอนใช่ไหมฮะ มันจะดูแดงๆใช่ไหมครับแสดงว่าผึ้งเกาะนานนะฮะ อ่าเดี๋ยวดูกันนะครับ เห็นกองล่างนะครับขี้เกียจทำครบนะ มีตัวอ่อนฮะ อ่าเดี๋ยวไปสูตรกันนะครับ มีตัวอ่อนครับผม อ่าเอามาแล้วนะฮะ ก่อไฟข้างล่างครับผม มีรังนะฮะแต่ว่าน้ำไม่ค่อยดีนะมันฝ่อนะฮะ ผมปาดมาแล้วครับอีนั้นเชิงนิดๆนะครับ เนี่ยครับผึ้งเกาะนานมันจะคอนแดงหน่อยนะ นี่ครับผม ไม่ใหญ่นะฮะ โอเคฮะยังได้กินนะครับไปครับ เดี๋ยวขอวิทน้ำดับไฟก่อนนะฮะ